ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ เพย์โอเค นะครับ มาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ผู้เล่นทางบ้านขึ้นเม็ดมาแล้วนะครับ ขึ้นม้าไปครับนะครับ ก็เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ สีดำขึ้นม้ามานะครับเสริมโคนขึ้นไปครับ ม้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ แทงเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับเบี้ยฉอชิงนะครับ เป็นลักษณะของเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ สีดำก็เป็นม้าเทียมนะครับเบี้ยคู่กลางเสริมโคนขึ้นมาแล้วนะครับ เสริมมาเสริมกลับนะครับไม่โกงนะครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่าเบี้ย เสริมเบี้ยนะครับ เบี้ยชอช้างขึ้นไปนะครับ สีดำขึ้นโคนนะครับเป็นโคนขุนพลเดี่ยวนะครับ ตีเบี้ยริมไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สีดำแทงเบี้ยนะครับแทงเบี้ยริมขึ้นมาแทงสวนขึ้นไปนะครับ ก็ลักษณะนี้ก็จะเอาเปรียบนอกในนิดหน่อยนะครับ <coughs> สีดำกินตัดออกมานะครับเรากินตัดเข้าในนะครับ ใช้ความคิดเห็นเข้าหากันนะครับว่าสีดำจะเอายังไงครับ จะเอาเม็ดกินหรือเปล่านะครับ สีดำเลือกที่จะเอาเบี้ยนะครับ กินฉีกออกข้างกระดานนะครับอ่ะ เบี้ยแรกเม็ดนะครับไปครับ กินปักใส่โคนใส่ม้านะครับ <coughs> สีดำเอาโคนกินขึ้นมานะครับกินเบี้ยริมนะครับ ขุนหลบนะครับขุนหลบก็ ตัดเข้าไปอีกครับ นะครับกินตัดเข้าไปนะครับ จะเอาเบี้ยคู่กลางนะครับ สีดำใช้ม้ากินขึ้นมาแล้วยกม้าขึ้นไปจับได้นะครับ ยกม้าไปที่งองูสี่ งองูสี่นะครับจับเบี้ยจับโคนนะครับ นะครับ ไปครับ สีดำฉีกโคนขึ้นไปข้างบนกินลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ มีโอกาสกินเบี้ยฟรีต้องกินก่อนนะครับ สีดำขึ้นขุนมาจับม้านะครับก็ถอยครับถอยครับถอยดีกว่านะครับ สีดำ โคนตัวนี้แรงเหลือเกินนะครับอนาคตจะ เอาเบี้ยไล่เรือเรานะครับจะเข็นเบี้ยมาหงายนะครับก็ นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แทงเบี้ยไล่ม้าเป็นหนึ่งทีก่อนนะครับ ม้าไปไหนครับจะหนีหรือเปล่านะครับ ม้าหลบนะครับหลบก็ลุกไปอีกหนึ่งทีครับ นะครับ ขุนหลบฉากไปนะครับที่ตำแหน่งขอไข่แปดขอไข่เจ็ดนะครับก็ เบี้ยไปตัวเดียวไม่ได้นะครับต้องไปเป็นคู่นะครับ สีดำเอาเรือมาผูกม้าจะเปิดม้านะครับจะเปิดม้าจะเปิดม้าทำอะไรเอ่ยจะกินม้าเรานะครับ ถอยดีกว่านะครับ ถอยมาบังเบี้ยไปครับ ไม่ให้เบี้ยนะครับมาแทงไล่เรือเรานะครับ สีดำนะครับโยนโคนขึ้นมาทำลายเบี้ยคู่นะครับ กินครับนะครับเมื่อไหร่จะได้เป็นโคนนะครับตำแหน่งนี้นะครับ สีดำเอาม้ากินขึ้นมานะครับก็ น่าจะไล่ไปอีกหนึ่งทีนะครับ เอาเม็ดต่อยเข้าไปดีไหมครับนะครับ เม็ดต่อยไปหนึ่งทีครับ สีดำถอยม้ากลับมานะครับ เสริมโคนนะครับคนที่อยู่ตำแหน่งชอชิงนะครับ ขึ้นไปผูกเม็ดนะครับ เอาเรือมาจับกินครับจะกินสองหนึ่งนะครับก็เสริมนะครับเสริมสาครครับเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นโคนคู่นะครับ คู่ห่างๆนะครับก็ <laughs> อ่ะไปต่อครับนะครับ สีดำเปิดม้าออกอืม จะมาทำอะไรนะครับ จะขึ้นมาที่ตาชอชิงหรือเปล่านะครับ ไม่ว่ากันนะครับหลบขุนตากดก่อนนะครับ ตามมากดอีกแล้วนะครับก็ หลบครับนะครับ เอาเรือออกมานะครับออกมาออกมายังไม่มีอะไรครับเสริมครับเสริมเบี้ยแทงขึ้นไปก่อนครับ ดำโยกม้ามาข้างกระดานจะทำอะไรเราแล้วครับ ก็คิดว่ายังไม่มีอะไรนะครับไปตีเบี้ยคู่ไปครับ โคนไล่เรือตรงๆนะครับก็ หลบนะครับ เอาม้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับมาจับโคน จะกินแยกล่างยังไม่แยกนะครับก็ ไปครับม้าครับ เผื่อคู่ต่อสู้จะลืมนะครับ ได้ลุกคาดหนึ่งทีนะครับ <laughs> คู่ต่อสู้เห็นนะครับก็ อ่ะไล่ม้าไปเลยครับ นะครับ ม้าต่อม้าก็ เราเป็นต่อโคนแล้วนะครับก็ กินแรกไปครับตัวป้องกันนะครับ กินเข้าไปอีกครับ เอาให้หมดหมดกันไปเลยนะครับ ไปครับ เข็นเบี้ยขึ้นไปนะครับ กักขาม้าสักหน่อยนะครับ ถอยโคนมานะครับก็เอาม้านะครับไปไล่เรือครับนะครับ เรือหนีก็กลับมากินโคนนะครับ สีดำยอมเสียนะครับเสียเรือก็ไปครับ <coughs> อืมถ้าดำเอาโคนกินเม็ดนะครับเราก็จะมีปัญหาอยู่นะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ตำแหน่งนี้ก็ถอยกลับมากินโคนนะครับ เรามีเรือนะครับเรือสู้กับม้านะครับก็ ไปครับ นะครับกันไว้ก่อนนะครับ มารุกก่อกวนเรานะครับ เรือจับเบี้ยนะครับโคนไปครับผูกไว้ก่อนนะครับยังไม่ให้กินกันง่ายๆนะครับ เอาเรือมารุก หลบครับ ขึ้นไปที่ตาคอควายสามเลยนะครับ จะโดนลุกคาดหรือเปล่านะครับ อันแน่มานะครับ แล้วก็ ทำการนะครับ ตัดตอนนะครับตัดเรือตัวเก่งออกไปก่อนนะครับ เรือไม่เอากับเรานะครับก็ ขยับครับ เรือออกมาอีกแล้วนะครับจะมารุกนะครับอืม ไปครับเสริมขุนขึ้นไปครับ อืมเราก็น่าจะให้เขาลุกสักทีก็ได้นะครับตามหลักนะครับ ม้ารุกครับหลบครับ เรือมาอีกแล้วนะครับ คิดไม่ออกนะครับเกมไวนะครับก็ หลบครับ ลุกอีกแล้วนะครับก็ ปิดเลยครับ เอาม้ามาจับกินโคนนะครับก็เอาเรือลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ ถอยกลับมาผูกครับ เอาม้ามารุกอีกแล้วนะครับไปต่อครับ เรือรุกก็หนีขึ้นไปครับ เอาม้ามากันนะครับกันก็ น่าจะซ้อนเรือมั่งนะครับ ไปครับ ไม่ค่อมเรือนะครับลุกอีกหนึ่งทีครับ ถอยครับ ติดม้าไปเลยนะครับ ม้ารุกอีกแล้วครับ อืม ขึ้นไปเลยครับ จริงๆเราน่าจะถอยนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ ถอยมาติดม้าก็ดีนะครับเมื่อกี้ตำแหน่งนี้ก็ลุกไปหนึ่งทีครับ ม้าตัวนี้กันดีเหลือเกินนะครับ ติดม้าครับ เอาเรือมารุกนะครับ ถอยครับ อ้าวเดินเบี้ยนะครับคู่ต่อสู้นะครับลืมอะไรหรือเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ปักโคนตรงๆไปครับนะครับ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับจนกินเรือตำแหน่งนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ